ได้เรียนรู้การปลูกแฝกบำรุงดินนะครับ
ใช้ปุ๋ยหมักบำรุงดินจะได้ผลผลิตงามอย่างนี้จ้ะ
การถ่ายทอดความรู้ในการปรับปรุงบำรุงดินให้กับเกษตรกร ในโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ที่ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญเลยนะครับ ที่สถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องครับ
ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินโดยสถานีพัฒนาที่ดินบุรีรัมย์ก็มีเป็นหน่วยงานหนึ่งในกระทรวงเกษตรที่มาร่วมกิจกรรม อันดับแรกก็คือการขุดแหล่งน้ำทำระบบส่งน้ำเพื่อจะให้ใช้ให้ทั่วบริเวณฟาร์มสำหรับพื้นที่ที่ยัง มีสภาพที่ยังไม่เหมาะต่อการเกษตร ก็มีการปรับรูปแปลงนาและสำหรับหญ้าแฝกเนี่ยฮะเราเอามาปลูกเพื่อการชะล้างพังทลายของหน้าดิน แล้วก็เอามาปลูกในพื้นที่บริเวณริมทางเป็นการ เก็บความชุ่มชื้นในดินครับ สถานีพัฒนาที่ดินฮะก็มีเจ้าหน้าที่มาเป็นการ ส่งเสริมหรืออบรม แนะนำการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำชีวภาพ เกษตรกรที่ได้มาปฏิบัติงานในฟาร์มตัวอย่างก็เอาความรู้ที่ได้จากฟาร์มตัวอย่างเนี่ยไปประกอบอาชีพที่บ้านเพื่อเป็นรายได้ของเกษตรกรครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการปรับปรุงบำรุงดินอย่างถูกวิธีนะครับ ที่เกษตรกรผู้ที่เป็นสมาชิกของโครงการ จะได้เรียนรู้และก็นำไปปฏิบัติได้ในพื้นที่ของตนเองต่อไปครับ